ขออนุญาตไลฟ์นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีแต่คนส่งข้อความมาเยอะมาก ต้อง ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถจะตอบข้อความได้ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ขอบคุณในน้ำใจทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็การเข้าใจ ที่ถูกต้อง แล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจน อัปเดตอาการก่อนนะฮะ <coughs> เรื่องดราม่าขี้เกียจคุย นะฮะ อัปเดตอาการก่อนดีกว่า ดราม่าให้เป็นเรื่องของข้อเท็จจริง ตามที่แจ้งไปหมดแล้วนะครับ สวัสดีคุณต่าย สวัสดีคุณหมวย คุณนันทวดีครับ ขอบคุณคุณชาวชาว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วยังไม่อยากไลฟ์ <coughs> อัปเดตอาการก่อน วันนี้ก็ยัง คง ให้ยาทางเส้นเลือดอยู่ สภาพอาการก็เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็เลยต้องเจาะค้างไว้เพราะว่า ต้องฉีดเช้าสองเข็มเย็นสองเข็มครับ เพราะว่า ค่าออกซิเจนยังไม่เป็นที่น่าพอใจ กลัวจะลงปอดก็เลย ก็เลยหมอก็เลยเร่ง อยู่โรงพยาบาลนี้เขาดูแลอย่างดีนะครับ ก็ ฟาริพิราเวียก็ กินตาม แม็ก โดสที่หนักที่โดสที่เยอะที่สุด นะเป้าหมายแรกคือห้าสิบเม็ดก็ได้มา เกินครึ่งทางไปแล้วครับ แล้วก็อาจจะต้องต่อโดสสองอีกห้าสิบเต็มแม็กกินได้แค่ร้อยเม็ดนะครับเดี๋ยวดื้อยา แล้วก็กินอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่ เบิ่มเลยฮะสองเม็ด ต้านไวรัสเหมือนกัน อันนั้นก็กินวันละสี่เม็ดเท่านั้น ก็กินไปเรื่อยๆครับ น่าจะกินสักสี่ห้าสิบเม็ด แพลนการรักษาก็ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมาเจาะเลือด เนี่ยเจาะกันจนเละไปหมดแล้วครับเนี่ย พรุ่งนี้ก็จะมาเจาะเลือดอีก นะครับ เวลาเจาะเลือดโควิดนี่จะต้องใช้เลือดเยอะ ต้องใช้สองหลอด ก็ <coughs> ก็เจาะเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ปอด พรุ่งนี้อีกครั้ง พรุ่งนี้ก็สิบ สิบโมงมีนัดเอ็กซเรย์ปอดก็ โรงพยาบาลนี้ก็ ช่วยเข็นเครื่องเอ็กซเรย์มานะ เข็นเครื่องเอ็กซเรย์มา ทำให้ในห้องเพราะเนื่องจากว่า อาการถ้าเกิด เพื่อความปลอดภัยก็จะ คือโรงพยาบาลไม่ให้ออกไปนอกห้องเลย หมอก็ไม่ได้เข้ามานะครับหมอก็จะใช้โทร โทรคุย consult ปรับยา คนที่เข้ามาได้คือ เห็นที่คนที่เข้ามาได้คือพยาบาลใส่ชุด พี พี อี เป็นคนประจำ อันนี้คือการรักษานะครับก็ เป้าหมายระยะแรกก็อยู่ที่ น่าจะไปจนถึงวันที่สิบห้า ขออนุญาตพูดเสียงเบา เพราะว่าลดการ ใช้เสียงแต่ที่แรง แต่ก็พูดได้ครับหมอให้พูด เพราะว่ามันเป็นการ เอ็กซ์ไซส์ปอด <coughs> อันนี้คือแผนการรักษานะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจมาด้วยนะครับอย่างล้นหลาม ส่วนคนที่เขาทำร้ายจิตใจกันก็อย่าไปสนใจ เราอยู่บนข้อเท็จจริงและหลักฐาน ถ้าเราอยู่บนการใส่ร้ายของผู้คน มันไม่มีประโยชน์สำหรับเรา แต่ว่าการ เป็นโควิดครั้งนี้ผมว่า มันก็ได้บทเรียนหลายอย่าง แล้วก็ออกไป ผมจะได้เอาไปปรับขอบคุณนะครับ ตู้กับข้าวคุณธีรศักดิ์จะได้ไปปรับใช้ในชีวิต และเข้าใจมนุษย์มากขึ้นทั้งๆที่เข้าใจมาเยอะแล้ว สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมีคือ มีหลักฐานมีเหตุผล มีความจริง อย่าพูอย่าพูดเอาสนุกเอามันหรือเอาคิดว่าเป็นแบบนี้ แล้วพูดอะไรลงไปคือมันนั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าปัญหาจะกลับมาหาคุณคุณก็ต้องยอมรับมัน อ่ะอย่าไปคุยเรื่องคนอื่นครับคุยเรื่องของเราดีกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไหมอยากดูอะไร อันนี้เป็นบรรยากาศ ในห้องเดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นเป็นเตียงนะฮะให้ดูได้ไม่ว่ากัน อันนี้คือท่านอนที่ผมต้องนอนเขามากางให้ดู นะฮะ คือ ท่านอนเพื่อช่วยปอด นะครับ นี่ต้องนอนแบบนี้ ในช่วงนี้นะฮะต้องนอนแบบนี้ เพื่อให้ เพื่อช่วยออกซิเจนปอดแต่ค่าออกซิเจนผมยังไม่ค่อยดี ก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่วันนี้ได้เก้าสิบหกก็ดีขึ้น แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศช่วย โรงพยาบาลดูแลดีนะฮะต้องขอบคุณโรงพยาบาลปิยเวชด้วย แล้วก็แฟนคลับส่งของมาเยอะมาก ทั้งแฟนคลับ ทั้งเพื่อนๆในวงการบันเทิง นะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยวันนี้นะฮะอันนี้เฉพาะของวันนี้ ที่มาแล้วก็บางส่วนก็ใช้ไปแล้ว นี่เพิ่งมาอีกหนึ่งกระเช้า นะฮะ นี่ครับแล้วก็ อันนี้ จาก วาย เค บี Cafe หญิงกระบัวนะครับหญิงกระบัว ร้านหญิงกระบัว อ่ารีวิวให้หน่อยนะครับ Delivery อาหารได้ อันนี้ส่งมาขออนุญาต ดูหน่อยนะครับว่ามีอะไรเพราะยังไม่ได้ดู ส่งมาโอ้โห เยอะแยะเลยครับนี่อะไรเนี่ย ร้านหญิงกระบัว โอ้โห อะไรเนี่ย ยำปลาดุกฟูหรือยำอะไรสักอย่าง นะครับมีผักสดมีสลัด โอ้ มีอะไรด้วยเนี่ยแช่น้ำแข็งมาด้วย มีข้าวอะไรอีกเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ ข้างล่างอีก อะไรอีกเนี่ย อันนี้อะไรอีก โอ้เอามาเยอะแยะเลยขอบคุณมากนะครับร้านหญิงกระบัว วาย เค บี Cafe เข้าไปอุดหนุนกันได้ช่วงนี้ และยังมีอะไรอีกเนี่ยโอ้ซุป ซุปร้อนๆเต็มเลยอะ ยังร้อนอยู่อะ แล้วก็ยังมีน้ำอะไรเนี่ย น้ำส้ม หรือน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอบคุณนะครับ อันนี้อีก ใครที่ผ่านมาแถวนี้เขาก็จะแบบสั่งขึ้นมาให้ด้วย อันนี้อีกอะไรเนี่ยอันนี้ของใคร โอ้ย อันนี้ too fast too อะไรเนี่ย นี่ร้านทองเอก อุ้ยร้านโปรดเลย ขอบคุณนะครับ เนี่ยทองเอก เส้นทองเอก นะฮะ จากคุณอเนก นี่จากคุณอเนก โอ้ น่ารักมาก เส้นทองเอกก็คือ Too Fast to Sleep Covent Garden นะครับ ไปอุดหนุนกันได้ โอ้ อันนี้ต้องมีข้าวแห้งแน่เลยเนี่ยโหอยากกินมาก ข้าวแห้งหมูอะไรนี่อะไรอีก โอ้นี่ก็จากคุณอเนกอีก เขาเพิ่งเห็นขออภัย รับรับมายังไม่ได้ดูเลย โอ้ ซุปเห็ดหอม ในนี้อีกอะอะไรอีกอะแล้วจะกินไปถึงไหนกันเนี่ย โอ้ ไอเนี้ยไอเนี้ยอะไรอะ ไอนี่ไอนี่ไงที่ดังมากๆอะหน่อไม้ หน่อไม้อะไรอะ เอออันเนี้ยดังมากหน่อไม้ไหหลำอะไรเงี้ย นะครับนี่เฉพาะวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือของที่ส่งมาอีก แต่ยังไม่ได้แกะบ้างยังไม่ได้หยิบบ้างเป็นของขวัญบ้างอะไรบ้างนะครับ อาหารเยอะแยะเลยจะเห็นว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะอันนี้คือของที่คนเอามาให้นะครับ และนี่ก็มี ดอกไม้ นะฮะจากน้องเจส อาหารนี่ก็มีอีกนี่คนก็ส่งขึ้นมา เปิดตู้เย็นแล้วอย่าตกใจนะครับ นี่คือสิ่งที่คนส่งมา คือ ตอนนี้ก็ อาหารมันเยอะมากแล้วครับก็ขอบคุณแล้วกันครับพอก่อน แล้วก็ช่วงนี้ก็คือถ้าส่งมาผมก็จะ แจกข้างนอกไปเลยเพราะว่าอาหารหรือของที่เอาเข้ามาแล้วมันเอาออกไปไหนไม่ได้นอกจาก ทิ้งเสียดายของนะฮะแล้วก็อันนี้ ยาโบราณ ตำรับไทย เยอะมาก ซึ่งทุกคนส่งมาให้หมด นะครับแล้วก็ ยา อันนี้คือยาของโรงพยาบาลที่ต้องกิน วันละ สามสี่ รอบจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด นะครับ ส่วนยาอันตราย พยาบาลจะถือมาให้พวกยาต้านไวรัส นะครับก็ อันนี้ ก็เป็นสมบัติประจำห้อง ใช้เป็นระยะระยะนะครับอันนี้ คือเป็นตัวดิฟ น้ำเกลือครับ แล้วก็อันนี้ เพิ่งได้มาครับเขาให้ออกกำลังกาย ก็มีเครื่องออกกำลังกาย นะครับ เพราะเนื่องจากก็ต้องการเช็คปอด อันนี้ก็ เพิ่งได้มาแล้วก็ อันนี้อันนี้ อันนี้แฟนคลับให้มา ข้างในเป็นน้ำกระชายหมดทั้งถังเลยครับ แบบ เยอะมากแล้วก็กินไปจนจะแย่แล้วครับแต่มันก็ยังอยู่เยอะมาก และแต่มันยังร้อนนะครับเนี่ยมันต่อปลั๊ก ได้ด้วยให้มาตั้งสองวันแล้วผมก็เนี่ยคอยต่อปลั๊กให้ ยังมีขนมนมเนยอีกเยอะนี่ขาดไม่ได้ก็ อ่ะ ไทยอินให้นิดนึง กาแฟคุณวัฒน์กาแฟลิฟเน็ตนะ อันนี้เอามากินทุกวันแล้วก็นี่ ขาดไม่ได้เลยน้ำพริกปลาสลิดนางงาม แล้วก็สมุนไพร สารพัดอย่างนะฮะ ที่เราต้องกิน ชีวิตก็มีแค่นี้ครับมองไปเนี่ยตอนนี้อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนจังเลยอะ ส่งกำลังใจให้สถานการณ์ที่กำลังระเบิด โรงงานกักเก็บอะให้มันหายให้เร็วที่สุด มองจากที่นี่ไปเห็นควันสีดำไกลๆอะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย แล้วมันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมด้วย ตอนนี้ก็ ภาวนาให้ทุกคนรอบข้างปลอดภัยนะครับ ของสถานที่ที่ระเบิด นะฮะ ขอให้อย่าระเบิดเพิ่ม สงสารคนที่ถูกอพยพ ยังมีอีกเยอะครับเนี่ยก็ส่งมาเป็นลังเลยนี่ก็ใช่นี่ก็ของข้างใน แล้วก็อะไรอีกอะ ยังมีอีกเยอะเลยฮะแต่ว่าทุกวันก็จะ ก็จะต้อง จัดการมันไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นอาหารก็ ถ้าเป็นอาหารก็ถ้ามาแล้วอยู่ข้างนอกแล้วบอกว่ามีอาหารมาก็จะแบ่งเลยฮะ นะฮะ จะแบ่งเลย อันนี้ก็ ให้ดูได้ในห้องน้ำ เผื่อว่าอยากดู นะฮะนี่ไม่มีอะไรเลย มีกระจกสะท้อนด้วย อันนี้ไม่ได้เซ็ตนะครับของใช้จริงๆมีแต่ผลิตภัณฑ์นางงามฮะนี่ เฟสเซรั่มนางงามขายของด้วย นะนี่ เฟสเซรั่มนางงาม ทาทุกวันอันนี้เน็กเซรั่มหลอดรุ่นเก่า ทาคอทาตาแทนไอครีม อันนี้กันแดด นี่ยาสีฟัน อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ เป็นความลับ เอาไหนๆเห็นแล้วก็ดูเอา กำลังจะออกนะครับ อีกประมาณสัก น่าจะสักเดือนหนึ่งไหมฮะ Anti Melasma Cream คือ ตัวแก้ไขปัญหากระฝ้าอย่างเดียว นี่ตัวนี้ ยังไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลยนะฮะ ผมทดลองแล้วอะไรเสร็จหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู เวลา เวลา เวลาทำมันจะเป็นอย่างนี้ ยังไงดีอะ ทำไม่ได้อะ โอ้ อย่างเงี้ย เวลานั่นปั๊บจะกดอย่างเงี้ย ไม่อยากกดอะเสียดาย ทาไปแล้วอะ อืด โอ้ย ไม่มีแรงกดฝั่งนี้ ใจเย็น ฝั่งนี้มันมีสายน้ำเกลือ แป๊บนึงนะฮะ อืม เรียบร้อย มันจะเป็นน้ำใสๆ เก๋เชียว นะฮะนี่ อ่ะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ มันไม่โฟกัส อันนี้ดูแลเรื่องฝ้ากระอย่างเดียว นะฮะ ขอใบจดแจ้งเสร็จแล้วด้วย แอบไทยอินล่วงหน้านิดนึงนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ขอบคุณน้ำใจเยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้วก็มีคนวางคิวเอาอาหารมาให้เป็นทุกวันเลยฮะ ก็เลยต้องบอกทุกคนให้หยุดก่อนนะฮะ เยอะจริงๆครับ โดยเฉพาะร้านอาหารที่รู้จักกันเยอะแยะไปหมดเลย ก็ถือว่าไม่เป็นไร ถ้าเอามาผมก็ให้พี่ๆที่วอร์ด น้องๆที่วอร์ดนะฮะ จะได้ enjoy กันไป เดี๋ยวจะสั่งน้ำพริกปลาสลิดมาแจกน้องๆ แพทย์และพยาบาลที่นี่ครับ ถามจำนวนไปละ เดี๋ยวจะเอามาให้แกลองลิ้มชิมรสกันให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามขออัปเดตแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่มีมา แล้วก็เรายัง เรายังไหว เรายังสู้นะฮะ เราเน้นคุณภาพความจริงและยุติธรรมนะฮะ สู้ๆ ขอบคุณนะครับ